ทุบข่าวให้นุ่มฟังข่าวชัดกับรายการทุบข่าวนุ่มโดยบ้านสหกรณ์สังคม บ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ พูดถึง ถ้าเราจะพูดถึงช่องว่างช่องโหว่ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของสลากทิพย์ คุณมองถึงโอกาสที่คุณจะได้รางวัลไหม โอกาสที่เราจะได้รางวัล โอกาสที่เราไปขึ้นเงิน แล้วก็มีคนที่จะยืนยันว่าเขาก็ขึ้นเงินได้ แต่เขาบอกว่าสลากของผม หายผมไปแจ้ง บันทึกประจำวันไว้ว่าสลากผมซื้อในวันนั้นวันนี้หายแต่ผมสแกนเก็บไว้แล้วในแอป กองสลาก แอปเป๋าตังนะผมเรียกกันง่ายๆแอปเป๋าตัง เอาละสิ เรามีภาพถ่ายด้วยผมอาจจะไปปุ๊บผมจะซื้อว่ามีเลขท้ายนี่นะ เลขท้ายเนี่ยจะเยอะใช่ไหมผมจะซื้อมาแค่ใบเดียว แต่ผมถ่ายทั้งแผงเลย ถ่ายทั้งแผงด้วยคุณภาพของกล้องชัดแล้วผมก็ส่งมาให้เพื่อน เพื่อนผมก็จะ สแกน QR code เก็บไว้ ลองคิดดูนะ อันนั้นคือสุ่ม สแกน QR code เสร็จปั๊บ QR code นั้นไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่แอปเป๋าตัง แอปกองสลาก ถ้าสมมุติว่า อันนี้ทำได้น่ากลัว แต่ที่ทำได้จริงที่ผมทดลองนะจากสภาพแวดล้อมนะ พี่ ผมขอถ่ายรูป เนี้ยให้เพื่อนเลือกหน่อยได้ไหม แต่เปล่าผมเปิดแอปเป๋าตังแล้วเข้าไปที่กองสลากออนไลน์นะ แล้วก็สแกนเก็บ QR code ในแผงลอตเตอรี่นั้นนะ เก็บได้ด้วย ผมตั้งคำถามในทางกฎหมายว่า จะยืนยันการเป็นเจ้าของได้อย่างไร ถ้าสมมุติ มีคนขึ้นรางวัล ไปขึ้นรางวัลแล้วผมเก็บไว้ ก็คือชนกันใช่ไหม เก็บไว้ในแอป หมายถึงผมยืนยันได้ว่าผมก็เป็นเจ้าของเขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของใช่หรือไม่ ผมอาจจะ เล่นแร่แปรธาตุไปบันทึกประจำวันเก็บไว้ อาจจะสุ่มเลขเด็ด ว่าจำนวนประมาณนี้ผมซื้อไว้แต่ลอตเตอรี่ผมหายผมสแกนเก็บไว้แล้ว ความเป็นไปได้มี และความเป็นไปได้ว่า จะถูกมองว่าเป็นมิจฉาชีพก็มี แต่อันนี้ต่างหากล่ะที่ผมอยากจะบอกว่า จะพิสูจน์ยังไง ถ้าเกิดกระบวนการมิจฉาชีพเหล่านี้เกิดขึ้น แล้วเขาสามารถขึ้นเงินได้ สแกนเก็บยืนยันได้ จะมีอะไรเป็นหลักประกันให้คนที่ซื้อจริงไม่ถูกมิจฉาชีพดูดเข้าไปในแอป นะครับ อันนี้ผมมองแบบนี้ ผมมองว่าถ้าคนขายจะต้องเรียนรู้เทคโนโลยีมากขึ้น อันนี้นะ นั่นหมายความว่าอะไรครับ สแกน QR code คนซื้อ นะครับ สแกนเก็บได้ มิจฉาชีพก็สแกนเก็บได้ แต่ของกองสลากพลัส มิจฉาชีพสแกนเก็บไม่ได้ ใช่หรือไม่ น่าคิด ถ้าใน จอมอนิเตอร์ของกองสลากพลัสสแกนมาปุ๊บผมก็สแกนเก็บสแกนเก็บสแกนเก็บผ่านจอคอมพิวเตอร์ที่ผมเลือก ถ้าทำได้ขึ้นมา จะโกลาหลหรือไม่ จะสร้างการยืนยันตัวตนอย่างไร กองสลากพลัสก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าพยาน ผมไม่ได้ขายเขานะผมขายคนนี้ นี่คือหลักประกัน แต่ถ้าเป็นตาสีตาสาที่ขายแบบไม่มีเทคโนโลยีล่ะ คนนี้เขาสแกนเก็บ ผมต้องเป็นพยาน ผมก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าผมขายให้เขาหรือเปล่า เขาทำหายหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วเกิดประเด็นปัญหาแบบนี้ เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ผมสร้างขึ้นแบบนี้ ระหว่างกองสลากพลัส กับคนขายอย่างผม อะไรคือมีความน่าเชื่อถือกว่ากัน นี่ยังไม่พูดถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอมนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณสันติสุข มะโรงศรีลองคิดจินตนาการตามผมจากสภาพแวดล้อมผมสร้างนะ กองสลากพลัสมีความน่าเชื่อถือกว่า และเขาก็ไม่ได้เป็นคู่แข่งกับกองสลาก แต่เขาใช้ช่องว่างช่องโหว่ที่เกิดขึ้นจากห่วงโซ่อุปสงค์อุปทานที่เปลี่ยนไปในการขจัดมาเฟียในกองสลาก หรือโครงข่ายในสมาคมคนพิการต่างๆที่มีเส้นสายต่างๆที่เคยมี นะหรือกระทรวงพัฒนาสังคมและความรู้ที่มีเส้นสายต่างที่รู้ลึกตื้นหนาบางของโควต้านั้นโควต้านี้เปลี่ยนใหม่ วันนี้เกิดสภาพแวดล้อมใหม่แล้วคุณน็อตกองสลากพลัสเขาจับจุดได้เขาทำธุรกิจได้ แต่ธุรกิจนี้ก็ไม่ได้ยืนยงหรอกนะ เพราะว่าการแข่งขันก็ย่อมมีถูกไหมครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคก็มี การแข่งขันมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคมี แล้วก็ตัวระบบราชการกองสลากเองเขาก็ต้องมีการแข่งขัน เขาก็ต้องมีการตื่นตัวในการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน ประเด็นนี้ต่างหากล่ะที่สื่อสารมวลชนเองจะต้องชี้ไปว่า เรามีของเล่นอะไรใหม่ไหม เรามีอะไรที่แบบจะทำให้ผู้บริโภครู้สึกหวือหวาไหม แล้ว คนที่เขาจะรับซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลจากปลายทางอย่างกองสลากพลัสแบบนี้ เขาจะตามไม่ทันไหม อย่างนี้ดีกว่าไปชี้ช่องว่าคุณน็อตเลวคุณน็อตชั่วอะไรเงี้ยหรือเปล่าหรือเปล่ามีคำถามด้วยวงเล็บเวชนะหรือเปล่าคุณชูวิทย์แปลกต้องมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราเปลี่ยนทฤษฎีใหม่ แล้วก็ลองสร้างสภาพแวดล้อมใหม่ขึ้นมา ให้ทางสังคมได้มองเห็นว่าถ้าสภาพแวดล้อมใหม่นี้เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ดีขึ้นกว่าจะเกิดขึ้นได้ไหม นะครับดีกว่า ชี้ไปว่าคนนั้นเขาไม่ดีเลยเห็นไหมเนี่ยเขาเอาเปรียบคุณ เขาไม่ได้เอาเปรียบครับ เขาตอบโจทย์ความต้องการของสังคม ที่เปลี่ยนไป กับรูปแบบของการ นะครับขายสลากกินแบ่งรัฐบาลซะด้วยซ้ำประเด็นนี้นะครับคือประเด็นที่สำคัญ แล้วก็จะตอบโจทย์เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาให้กับคนในสังคม เวลานักการเมืองหาเสียงมาหลอกล่อ ขายว่าอีก5 ปีนะเราจะรวยด้วยกัน เดี๋ยว6 เดือนก็รวยแล้ว เดี๋ยว ผมอยากจะถามว่าถ้าผมทำไอศกรีมสละเนี่ยครับผมจะต้องใช้สัดส่วนสูตรอะไรครับแล้วทำอย่างไรให้สามารถควบคุมปริมาณ สละให้ไม่มากเกินไม่น้อยเกินทำให้ สามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับคนที่ธาตุเบาก็กินได้ธาตุหนักก็กินดีแล้วก็กินได้เยอะๆด้วยโดยที่ไม่ส่งผลกระทบ นะครับต่อระบบการขับถ่าย อันนี้นี่ผมอยากทราบครับ ผมไม่ต้องมางุมกาหลาทดลองสูตรนั้นทดลองสูตรนี้ อันนี้ไม่ได้อันนี้ได้ ผมอาจจะต้อง ดูแลตัวเองเพราะว่าผมต้องทดลองสูตรไอศกรีมสละไปเรื่อยๆเงี้ย เพื่อความปลอดภัยผมต้องชิมก่อนไงใช่ไหมผมต้องกินในปริมาณเยอะกว่าชาวบ้านเขา เพื่อพิสูจน์ว่าเฮ้ยเรารอด